รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต วันนี้เราจะสนทนาต่อกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการ เปิดประเทศเปิดการท่องเที่ยวเดินหน้าฟื้นเศรษฐกิจไทย พบกันช่วงหน้าครับ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตก พรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีก89มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า M4 ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน M4 ผ่านไลน์
ลงทะเบียน M-Flow แค่ add ไลน์ @M4 ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน 7 วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา 50 ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีก89มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า M4 ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน M4 ผ่านไลน์
ลงทะเบียน M-Flow แค่ add ไลน์ @M4 ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน 7 วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา 50 ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์เวลา 10:30 น.ทางช่อง 9 MCOT HD ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม Honor โดยบริษัทซินเน็คประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย M-Flow 50 ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ณ รีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้เรายังจะสนทนากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คุณพิพัฒน์ รัชกิจประการ เปิดประเทศเปิดการท่องเที่ยว เดินหน้าฟื้นเศรษฐกิจไทย วันนี้ท่านรัฐมนตรีให้เกียรติกับทางรายการอีกครั้งครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านครับ
ครับผม
ครับ เห็นท่านมีนโยบายที่ไปเปิดตลาดต่างประเทศเพิ่มเติมด้วยนะฮะตลาดใหม่ๆท่านนะ
ครับ คือตลาดใหม่ๆตอนนี้ที่ผมเองไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็บุกไปในตลาดตะวันออกกลาง
ครับ
โดยเฉพาะUAE แล้วก็ หลังจากที่ท่านนายกประยุทธ์ได้ไปลงนามแลกเปลี่ยน ในความสัมพันธ์ทางการทูตกับซาอุดีอาระเบียผมก็เดินทางเข้าไปในซาอุดีอาระเบีย
อืม
แล้วก็ไปลงนามกับบริษัททัวร์ที่ใหญ่ที่สุดของซาอุ
ครับ
แล้วก็ทำความตกลง กันในเรื่องของ ซาอุเดียแอร์ไลน์เขาก็บินเข้ามาสู่ประเทศไทยขณะนี้ก็น่าจะทุกวันนะวันละ1 flight
อ๋อครับ
แต่กำลังจะเพิ่มเป็นวันละ2 flight
ครับ
นี่ก็เป็นการตอบโจทย์ว่า เราเริ่มมีนักท่องเที่ยว ที่จะเข้ามาช่วยทำให้รายได้เราเพิ่มขึ้นก็คือตะวันออกกลาง
ครับ
ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวยุโรปอาจจะ 60,000 แต่ถ้าเป็นตะวันออกกลางเข้ามา
ครับ
80,000 up per head
อืม
นี่ก็เราก็อาจจะช่วยตรงนี้ได้
ครับ
แต่ทั้งสิ้นทั้งปวงก็ยังหวังลึกๆว่า ปลายปีนี้ ถ้าทางประเทศจีน ยอมให้นักท่องเที่ยวชาวจีนออกมาเที่ยวนอกประเทศได้ ผมคิดว่าอาจจะตัวเลขทะลุไปถึง12ล้านคนได้
ตรงนี้ครับผมกำลังจะเรียนถามท่านรัฐมนตรีเนื่องจากว่าปี62ก่อนที่เกิดโควิดเนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับว่าประเทศจีนเป็นประเทศหลักเลยถูกไหมท่านมาเที่ยวแล้วตอนนี้จีนเขายังปิดประเทศไม่ให้ประชากรเขาออกมาเที่ยวเราจะมีมาตรการ
ใช่ครับ
ยังไงท่านนะ
คือตอนนี้เราก็หลังจากที่ไปตะวันออกกลางตอนนี้ผมก็มีหารือกับทางผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
ให้ไปบุกเอเชียกลาง เป็นประเทศที่แตกออกมาจากสหภาพโซเวียตในอดีต
ครับ
ซึ่งเป็นเอเชียกลางซึ่ง ฐานะทางเศรษฐกิจเขาดี
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้ กระทบกับเรื่องของสงครามรัสเซียกับยูเครนเพราะฉะนั้นเราต้องไปดึง
ครับ
นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เข้ามาสู่ประเทศไทย แต่นักท่องเที่ยวประเทศเหล่านี้ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ยังไม่มีไฟล์บินตรง
ครับ
ซึ่งตัวผมเองก็ได้หารือกับทาง กระทรวงคมนาคมอาจจะขอสล็อตบินให้บินจากประเทศไทยก็คือที่กรุงเทพเนี่ยไปที่คาซัก หรือไปที่อุซเบย์ ซึ่งระยะเวลาการบินดีมากเลยครับไม่เกินประมาณ5ชั่วโมง
นโยบายตรงนี้เราผลักดันและเริ่มต้นยังไงท่านนะ
เริ่มไปแล้วครับก็มีการเริ่มไปเรื่องทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยลงไปเพื่อทำการแลกเปลี่ยนแล้วก็เอาบริษัททัวร์
ครับ ครับ
ของประเทศไทยเราเนี่ย ไปคุยกับบริษัทนำเที่ยวของประเทศทั้งสองประเทศแล้วก็อีกหลายหลายประเทศที่กำลังจะเดินทางเข้าไปครับ
นั่นคือที่ท่านพูดถึงเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างชาติถูกไหมท่านต่างประเทศนะท่านครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้นักท่องเที่ยวบ้านเราท่านนะ
นักท่องเที่ยวบ้านเรา
ตอนนี้บรรยากาศผมก็เห็นว่าเขาเดินทางท่องเที่ยวแบบ
โอ้
ปกติแล้วท่านครับ
ก็ต้องบอกว่า
ครับ
หลังจากที่เรามีการ เปิดแบบไม่เต็มที่เมื่อเปิดเต็มที่ในปีนี้ เราตั้งเป้าไว้160ล้านคนครั้ง
ครับ
ถ้าหากว่าตัวเลขตามที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเก็บตัวเลขมานะฮะ
ครับ
ถึงวันที่15กันยายนนี้เราได้130ล้านคนครั้งละ ก็มั่นใจว่าปีนี้น่าจะทะลุ160ล้านอาจจะทะลุไปถึง170ล้านคนครั้งได้
ครับ ครับแล้วเรามีมาตรการกระตุ้นนักท่องเที่ยวคนไทยด้วยกันยังไงท่านนะ
คือการกระตุ้นนักท่องเที่ยวคนไทยผมคิดว่าเราก็กระตุ้นมาโดยตลอดคือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็ปิดหมดละแต่รัฐบาลก็ยังมีคนละครึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการกระตุ้นเกิดการใช้จ่ายเกิดการท่องเที่ยวผมว่าดีมากเลยครับ
ครับ เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ
ดีมากครับสิ่งนี้
แล้ว รายได้ เงินมันก็กระจายไปทุกภาคส่วนนะท่านนะ
ใช่ครับ
ระดับรากหญ้าก็ได้หมดนะท่าน
โอ้ตรงนี้ไปถึงฐานรากพอมาถึงฐานรากตรงนี้นะเกษตรกรได้ทุกสิ่งอย่างมันก็เกิดการหมุนเวียนเกิดการ
ครับ ครับ
ขับเคลื่อนไปได้
ทีนี้ผมไปคุยกับภาคเอกชน หลายท่านนะครับ
ครับ
เขาก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยมีอีเวนต์นะท่านนะตลอดทั้งปีตรงนี้เรามีการวางแผนยังไงไหมท่านนะ
คือผมคิดว่าการจัดอีเวนต์ตลอดทั้งปีตอนนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ได้หารือนะฮะ จริงๆกระทรวงเนี่ยแค่กำกับนะไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชา
ครับ ครับ
ทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตัวผมเองก็พยายามเอาการกีฬาการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
มาบูรณาการ
ครับ
และ จัดอีเวนต์ไปด้วยกันเป็น sport tourism
ครับ
ก็คือท่องเที่ยวเพื่อการกีฬาหรือกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวแล้วแต่ใครจะเรียกไง
ครับ ครับ
นี่ก็ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนเงินมากขึ้นซึ่งบอกได้เลยวันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและการกีฬาแห่งประเทศไทยเรา จัดมหกรรมทั้งการท่องอีเวนต์ทั้งกีฬาและท่องเที่ยวไปด้วยกันผมคิดว่า
อืม ครับ
วันนี้ ในประเทศไทยทุกจังหวัด2หน่วยงานมีอีเวนต์ทุกวัน
ครับก็เป็นการ
นี่ก็คือเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว
กระตุ้น การท่องเที่ยวโดยตรงนะท่านครับ
ใช่ครับ
ครับ
ในวันชาติมาเลเซียเนี่ย เมื่อวันที่ 16 17 18 ผมคิดว่ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเฉพาะเข้ามาเดิน ใช้จ่ายในหาดใหญ่นะ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 30,000 คน
ต่อวันนะท่านครับ
ต่อวันครับ
ครับ
เรามีมูลค่าทางเศรษฐกิจเฉพาะใน3วันนั้นนะฮะ ผมว่า มีมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า500ล้าน
แรงจูงใจอะไรที่สำคัญที่ให้คนมาเลเซียมาเที่ยว
คือแรงจูงใจก็คือต้องบอกว่าคนไทยเรามันมีเสน่ห์ในตัวนะฮะ
ครับ
เรามีรอยยิ้มที่สวยงามนะฮะเรามีการต้อนรับแขกไปใครมาก็เหมือนกับโบราณเขาบอกใครมาถึงเรือนชานก็ให้ดูแลและต้อนรับอย่างน้อยน้ำหนึ่งขัน
อืม อันนี้
เรามีให้ดื่มละ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะท่านนะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์นั่นคือเอกลักษณ์ของคนไทยก็คือความโอบอ้อมอารี
ครับ อืม
แต่ประกอบว่านี่คือเรื่องของการกีฬาเราก็ไปจัดกีฬาเรียกว่า Air Sea Land ก็คือ
ครับ
มีกีฬาทางอากาศทางบกทางน้ำเราก็จัดอีเวนต์
อืม ครับ
แล้วก็ของทางการท่องเที่ยวเราก็ไปเสริมเรื่องของ งานกลางคืนก็คือให้ออกเป็นเขาเรียกสตรีทฟู้ด
ครับ
นะฮะแล้วก็มีคอนเสิร์ตเราก็จัด3วัน ก็บอกว่า หาดใหญ่อย่างที่เขาบอกว่าหาดใหญ่ตายแล้ว แต่วันนี้หาดใหญ่ฟื้นแล้วครับ
กลับมาคึกคักด้วยท่านครับ
คึกคักมากเลยฮะแต่ผมขอโยกมาอันดามันนิดหนึ่งนะฮะเพราะเดี๋ยวจะพูดถึงแต่หาดใหญ่เพราะบ้านเกิดผม
ได้ครับท่าน
อันดามันปัจจุบันนี้ ในอดีตอาจารย์จะเข้าใจรู้และรู้ว่าเอ้ย พอ low season ก็คือช่วงมรสุมของฝั่งตะวันตกก็คือทะเลอันดามัน
ครับ
ในอดีตโรงแรมจะ ลดพนักงานครึ่งหนึ่งเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว
ครับ
แต่จากวิกฤตผมแปลให้เป็นโอกาส
ครับ
เราก็พยายามขายเรื่องอะไรครับ Green Season คือท่องเที่ยวในฤดูฝน
อืม
ผมก็เอามหกรรมกีฬาโดยเฉพาะกีฬาทางน้ำซึ่งชาวออสเตรเลียชาวอินโดนีเซียและหลายๆประเทศในยุโรป
ครับ
ชอบกีฬาเซิร์ฟ
ครับ
มันต้องมีคลื่น
ครับ
เราก็เอาช่วงมรสุมที่มีคลื่นที่ค่อนข้างใหญ่ ในฝั่งทะเลอันดามันก็คือภูเก็ตกับพังงา เอาอีเวนต์เซิร์ฟลงจัดการแข่งขันระดับนานาชาติกับในประเทศ เชื่อไหมครับว่า จะโดยเฉพาะที่เขาหลักพังงา
อืม
ค่าเฉลี่ย 90% ห้องพัก
เต็มนะท่านนะ
เต็ม 90% ครับเพราะอะไรไม่มี
ครับ
low ไม่มี high ครับเขาบอกว่าวันนี้เขา happy มาก
เรียกว่าท่านพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในช่วงที่เรียกว่า low season เนี่ย
ใช่ครับ
มีนักท่องเที่ยวทั้งปีเลยท่านนะ
เท่ากับมีทั้งปีเฉพาะอันดามันตอนนี้มีทั้งปีแล้ว
ครับ
แต่ก็ต้องเป็นนโยบายท่านนายกนะฮะท่านนายกก็สั่งมาว่าเอ้ยรัฐมนตรีคุณไปคิดอะไรก็ได้ อีเวนต์อะไรก็ได้เลยฤดูฝนให้เขาเข้ามาเที่ยว
นี่
นี่ก็เป็นที่มา
น่าจะเป็นนโยบาย ในยุคท่านเลยนะท่านนะเนี่ย
ใช่ครับ
ที่ผ่านมาไม่มีท่านครับ
ไม่มีครับอันนี้ก็ผมเขาบอกว่าเราเอาวิกฤตมาเป็นโอกาสเพราะในประเทศอื่นๆหลายประเทศ
ครับ
เขายังไม่เปิดตัวเต็มที่เหมือนเรา
เรียกว่าเรามีความพร้อมกว่าหลายๆประเทศนะท่านนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ผมพูดถึงเมืองหลักเมืองรองนะท่านนะเมืองรองบางทีเขาก็อยากให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวท่านครับ
คือคำว่าเมืองรองวันนี้จริงๆแล้ว เราไม่น่าจะพูดว่าเป็นเมืองรองเพราะคนที่เป็นเมืองรองเขาก็ยังไม่ยอมรับว่าเขาเป็นเมืองรองเพราะผมยกตัวอย่าง บุรีรัมย์ เป็นเมืองรอง พัทลุงเป็นเมืองรองซึ่ง ในอดีตเนี่ย เมืองรองสองเมืองนี้เนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวแต่วันนี้ให้ไปดูครับ เมืองรองสองเมืองนี้มีรายได้จากการท่องเที่ยวมากกว่าเมืองหลักบางจังหวัด
ที่ท่านพูดถึง2จังหวัดก็คือ บุรีรัมย์กับ
กับพัทลุง
พัทลุง
ใช่ครับ
ตรงนี้มันมีจุดเด่นจุดขายไงท่านนะ
คือจังหวัดบุรีรัมย์สมัยก่อนก็บอกโอ้ยมาทำไมร้อนจะตายแต่จังหวัดบุรีรัมย์เขาก็สามารถสร้าง
อืม
คุณค่าก็คือเป็นแมนเมคก็คือสร้างสนามฟุตบอลขึ้นมา
ครับ อืม
สร้างสนามแข่งรถขึ้นมา
ครับ
เป็นระดับเบอร์หนึ่งของเมืองไทยยังไงต้องไปถ่ายรูปหน้าสนามแข่งรถ
สนามบินก็มีแล้วท่านครับ
สนามบินก็มีเรียบร้อยและกำลังจะประกาศเป็น
ครับ
international
ครับ
นะครับแล้วส่วนกรณีของเมืองรองอย่างพัทลุง อดีตเขาบอกว่าโอ้ยพัทลุงไปได้ยังไงคนดุ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไปใหม่ครับ พัทลุงเป็นเมืองท่องเที่ยว
อื
เชิงวัฒนธรรม
ครับ
นะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งชุมชนผมว่าไม่ได้น้อยกว่าจังหวัดใดในประเทศไทย
แล้วบางพื้นที่ของพัทลุงเรียกว่าเป็น unseen ด้วยท่านครับ
ใช่ครับ
ครับ
อย่างที่ unseen ที่สุดผมคิดว่าเป็นทะเลน้อย
ครับ
ซึ่งเราจะมีเห็นนะทะเลบัวแดง
อืม
แต่ที่ไม่มีอะไรในประเทศอะไรก็คือควายน้ำก็คือดำน้ำทานหญ้าแล้วจะอุดมด้วยนกน้ำนานาชนิด
ครับ
แต่จะมีนกพลิกนกเงือกมีสารและที่สำคัญเลยครับ ถ้าไปพัทลุง ต้องกินปลาในทะเลสาบ สงขลา เป็นทะเลสามน้ำคือมีน้ำจืดน้ำก่อยน้ำเค็ม เพราะฉะนั้นปลาพวกนี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ทางอาหารปลาก็จะ คือน้ำมันจะไม่เชี่ยวปลาก็จะเนื้อนุ่ม แล้วก็มีความมัน ปลาก็จะอร่อย
เรียกว่าระบบนิเวศยังดีอยู่เป็นธรรมชาติ 100%ท่านครับ
ยัง ดีครับยังดีครับยังดีครับ
ครับครับ
แต่สิ่งทั้งสิ้นทั้งปวงผมว่าวันนี้สำคัญที่สุดเทรนด์โลกก็คือการท่องเที่ยวชุมชนครับ เพราะฉะนั้นผม ในฐานะที่ผมดูแล กรมการท่องเที่ยวกับอพท.ซึ่งต้องบอกว่า ต้นน้ำอพท.กลางน้ำกรมการท่องเที่ยวปลายน้ำก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอพท.มีหน้าที่ไปคิดแล้วไปสอน กรมการท่องเที่ยวคุณมีหน้าที่เขาสอนเรียบร้อยคุณมาหน้าที่ไปดูที่ตามกฎเกณฑ์ไหมออกใบอนุญาต
ครับ ครับ
ททท.ก็มีหน้าที่เอาไปจำหน่ายหรือเอาไปสื่อสารสู่ตลาดในประเทศและต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมว่าการท่องเที่ยวชุมชนเรา ในประเทศไทยเรา เยี่ยมมาก และผมอยากจะบอกอาจารย์นิดหนึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มีแต่คนว่านะแต่ผมบอกได้เลยว่า
ครับ
วิกฤตเป็นโอกาส
ครับ
สำหรับท่องเที่ยวชุมชนคืออะไรครับ เมื่อมีการปลดพนักงานโรงแรม ไกด์ตกงาน ปลดพนักงานร้านอาหาร เป็นไงครับพวกนี้สุดท้ายกลับไปอยู่บ้านถูกไหมครับ
ครับ
กลับต่างจังหวัดไปอยู่ในชุมชนตัวเอง
ครับ
มารวมตัวและสร้างเป็นการท่องเที่ยวชุมชน พอสร้างเป็นการท่องเที่ยวชุมชนจะไปตรงกับอะไรครับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีก็คือ
ครับ
BCG
ครับ
Bio Circular Green ก็มีการแนะนำโดยอวท.บอกถ้าเป็นอย่างนี้พวกคุณทำไงท่องเที่ยวชุมชนก็เอา BCG ไปจับ
ครับ
ก็คือเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในชุมชน มาประกอบเป็นอาหาร
ครับ
มาประกอบเป็นร้านค้ามาทำตกแต่งภายในห้องจัดเลี้ยงหรือเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาเยือน
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีของเหลือไม่มีของเสีย ไม่มีการใช้ภาชนะพลาสติก
ครับ
จานก็ใช้จานกระเบื้องสามารถล้างแล้วไปใช้ต่อได้หรือใช้ใบตองสามารถคืนสู่กับสู่ธรรมชาติได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือ
ครับ
จับเอา BCG มาเอานโยบายของท่านนายกเอามาจับแล้วไปประชาสัมพันธ์แล้วให้อปท.กับกลุ่มการท่องเที่ยวไปทำการ สอน
และที่สำคัญประชาชนเหล่านั้นก็ได้กลับภูมิลำเนาบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองด้วย
นะใช่ครับ
ไปสร้างงานไปประกอบอาชีพที่บ้าน
ใช่ครับ
สังคมครอบครัวก็อบอุ่น
ใช่ครับ
นะครับ
แต่อะไรนะรายได้ดีกว่าเดิมครับ
ครับ
นี่คือวิกฤตเป็นโอกาสของโควิดเช่นกันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ แล้วสร้างสังคม ที่เข้มแข็งขึ้นด้วยครับนี่สำคัญมากท่านครับ
ใช่ ใช่ครับนี่คือสังคมที่เข้มแข็งมากๆใช่ครับ
ครับ เป็นรากฐานเลยนะครับท่านครับ ครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งผมอาจจะขออาจารย์โยกเข้าไปนโยบายปี66
ผมกำลังจะเรียนถามท่านครับว่าปี65ท่านประเมินไว้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา
10 ล้าน
10 ล้าน
ครับ
นะครับปี66เนี่ยท่านก็คาดการไว้ว่าน่าจะ
คือ
ไต่ระดับไปที่ประมาณ 80% ได้ไหมท่านจากปี 62
นักท่องเที่ยวเราทางท่านนายกตั้งเป้าไว้นะฮะ
ครับ
ก็คือเราตั้งเป้าไว้เราน่าจะมีนักท่องเที่ยวไม่น้อยกว่า20 ล้านคน
ครับ
ที่เป็นชาวต่างชาติ
อืม
การท่องเที่ยวภายในประเทศเรายังยืนเหมือนเดิม160 ล้านคนครั้ง แต่เราต้องมีรายได้ 2.38 ล้านล้านบาทนักท่องเที่ยวปริมาณคนเชื่อว่าทำได้
อืม
แต่รายได้จะทำยังไง นี่แหละครับผมถึงเมื่อกี้เกริ่นนะว่าท่องเที่ยวชุมชน
อืม
เราพยายามให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอย่าไปอยู่ในเมืองมากไปท่องเที่ยวในชุมชน
ครับ
คุณเข้าไปในชุมชน
อืม
ชุมชนต่างๆก็ต้องไปสอนวิธีให้เขาหารายได้เพิ่มจากนักท่องเที่ยว
ครับ
สมมติเขาอาจจะมีว่าโอเคถ้าเขากินในโรงแรมเนี่ย หัวหนึ่ง 300แต่คนเข้าไปในชุมชนคุณอัพขึ้นมาแล้วนะหัว500ถึง600เพราะอะไรครับ
ครับ ครับ
กรีนทั้งหมดสิ่งเหล่านี้ถ้าเราสามารถทำให้ทั้งประเทศเนี่ยเอาว่าสัก พอ500ชุมชนก็พอเบื้องต้นนะ
เพิ่มมูลค่าขึ้นนะครับท่านครับ
ในปีหน้า มันจะเพิ่มมูลค่าขึ้นสำหรับการที่ใช้จ่าย
ครับ
จากสมมติว่ามื้อหนึ่ง300ที่อยู่ในเมือง
อืม
สำหรับนักท่องเที่ยวบางท่านนะ
ครับ
คุณจะต้องเป็นหนี้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก 100% ก็คือ 600และที่สำคัญเชิญชวนให้พัก
อืม
ในชุมชนนะฮะเราก็จะมีโฮมสเตย์หรือโฮมลอด
ครับ อืม
ซึ่งโฮมสเตย์ก็คือกรมการท่องเที่ยวเป็นผู้ออกใบอนุญาต
ครับ
ก็พยายามแต่ห้องหนึ่งก็ไม่แพงอะ 400-500 ต่อคืน
ครับ
ต่อหนึ่งท่านนะฮะ ก็พยายามหากิจกรรมยามค่ำคืนให้เขาทำ สมมติว่าบ้านผมอยู่ริมคลอง
ครับ
มีโฮมสเตย์ริมคลองผมก็เชิญชวนฝรั่งไปไหมคืนนี้เราทดลอง ไปทงปลา คือวิถีชาวบ้าน
ครับ
เราบอกถ้าสนใจนะเราคิด100 เดียว200ผมให้เช่าห้อง500แต่ถ้าคืนหนึ่งผม ชวนเขาออกไปเที่ยว
ครับ
ได้เพิ่มอีก200เพิ่มอีก 40% แล้วนะ นี่คือการสร้างรายได้เพิ่ม
ครับเป็นนโยบายที่ดีมากครับแล้วก็ประโยชน์ตรงนี้ก็ตกกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
ครับ ครับ
นะครับท่านรัฐมนตรีครับสุดท้ายอยากให้ท่านฝากไปถึงพี่น้องคนไทยนะครับให้เป็นตัวแทนของประเทศในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเราครับ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการท่องเที่ยว โดยเฉพาะเราเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ บ้านเราเยอะขึ้นนะครับก็ยังไงก็ขอให้พวกเราเป็นเจ้าบ้านที่ดี ช่วยกันดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ช่วยกันดูว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยมีการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวหรือไม่นะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้พวกเราดูแลตัวเอง ยังไงถึงแม้ว่าจะเป็นอยู่ในช่วงของ การเฝ้าระวังเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 แต่ยังไงก็ขอให้พวกเราคนไทยช่วยดูแลตัวเองแต่สำคัญที่สุดครับ พวกเราต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดี นักท่องเที่ยวก็เหมือนพี่น้องของเรานะครับ เมื่อมาถึงบ้านเราแล้ว ยังไงก็ฝากช่วยดูแลช่วยต้อนรับ ให้เหมือนกับ เป็นพี่น้องของเราที่มาเยี่ยมเยียนเราครับ
ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today 2 สัปดาห์นะครับที่เราได้สนทนากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการเปิดประเทศเปิดการท่องเที่ยวเดินหน้าฟื้นเศรษฐกิจไทย วันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีอย่างยิ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีก 8 19 มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า M4 ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน M4 ผ่านไลน์
ลงทะเบียน M-Flow แค่ add ไลน์ @mflow ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน 7 วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่ พ่อเราใช้บริการบ่อย ขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา 50 ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีก 8 9 มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า M4 ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน M4 ผ่านไลน์
ลงทะเบียน M-Flow แค่ add ไลน์ @M-Flow ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน 7 วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่ พ่อเราใช้บริการบ่อย ขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา 50 ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์เวลา 10:30 น.ทางช่อง 9 MCOT HD ดำเนินรายการโดยวีรพล รักธรรม ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต 2 สัปดาห์นะครับที่เราได้สนทนากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการ เปิดประเทศเปิดการท่องเที่ยวเดินหน้าฟื้นเศรษฐกิจไทย วันนี้รายการ Thailand Today หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพล รักธรรม สวัสดีครับ